ครับสวัสดีครับผมโค้ชชนะนะครับ วันนี้บริษัทสมุนไพรอินเตอร์นะครับ มามอบเงินนะครับ ให้กับผู้ที่เสียชีวิตบริษัทของเราคือนายประพันธ์นะครับ ที่บ้านนาสีนวลอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นจำนวนเงิน 63,964 บาท บริษัทของเราเก็บตามสมาชิกที่มีอยู่จริงรายละ 10 บาท วันนี้ผมจะสอบถามผู้ที่รับผลประโยชน์นะครับ ว่าท่านซื้อสินค้าบริษัทสมุนไพรอินเตอร์ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตถามผู้ที่รับผลประโยชน์นะครับ ว่าวันนี้ท่านซื้อสินค้าบริษัทของเราหมดเท่าไหร่ครับ
2,100ค่ะ
2,100 บาทนะครับ และได้เงิน 63,964 บาท วันนี้โค้ชชนะฝากผู้นำสมุนไพรอินเตอร์ทุกท่านนะครับ บริษัทของเราจ่ายจริง จ่ายเป็นเงินสด ไม่มีงวดย่อย สุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
สวัสดีครับ โอเคนะครับ